อ่าก่อนอื่นเลยครับนักแสดงเจ้าบทบาท
ครับผม โอ้ยขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ กำลังใจให้เอิร์ธมาตลอดเวลาในการทำงานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้รางวัลนี้ครับผมแล้วก็ขอบคุณมายาอวอร์ดด้วยนะครับ
เจ้าบทบาทยังไงบ้างคะ
โอ้โห
น้ำตาต้องมาแล้วไหมตรงนี้
สามสองหนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้วเออเอาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนาน
รับรางวัลเป็นไงขึ้นรับรางวัล
ฮะ โอเค
เราเป็นพระเอกเรามีแฮชแท็กขึ้นนะ
ครับ
เออ
เราเป็นทำดีๆลูกเราเป็นพระเอก
เอาดีๆลูกเราเป็นดารา
เออเนี่ยเคยได้ยินบ่อยมาก
ดีๆลูกดีๆลูกเราเป็นดารา
แฟนคลับชอบเรียกอย่างนี้เออซึ่งก็จริงๆแล้วเป็นคนธรรมดานี่แหละ มีร้องไห้ได้เสียใจเป็นถูกป่ะยิ้มก็ได้เออ
แค่หล่อนิดหน่อยเจ้าบทบาทนิดนึง
หล่อนิดหน่อยแล้วว่านิดเดียว
เจ้าบทบาทมา
แล้วบทบาทนี่เลย
นี่เลยการันตีเรามีรางวัลการันตีแล้วเลยเออ
ขอบคุณมากนะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นผมผู้ใหญ่ใจดีด้วย แล้วก็ทั้ง GMMTV แล้วก็ทั้งมายาอวอร์ดแล้วก็ทุกคนที่คอย support เอิร์ธก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอิร์ธเสมอนะครับผมขอบคุณครับ
เริ่มเคยชินคุ้นชินกับการรับรางวัลหรือยังคะ
ไม่เคย เพราะว่า เวทีนี้เป็นเวทีแรกที่ขึ้น speech โอ้โห มือไม้สั่นไปหมดเลย จริงๆ ก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเออรางวัลนี้เป็นเครื่องการันตีว่าทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองต่อไป
แสดงว่าเข้าตาแล้วเข้าตาแน่นอนคือความเก่งความแบบสามารถความ
หมายถึง โอ้ทุกคนเป็นครูให้เอิร์ธหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นใครที่เจอพี่อะไรนักข่าวแล้วก็ นักช่างแต่งหน้าหรือว่าช่างทำผมหรือว่านักแสดงด้วยกันเองเนี่ยเป็นครูให้เอิร์ธหมดเลยครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ
เราก็แสดงความยินดีด้วยแล้วก็ถามเรื่องต่อไปเลย
ครับขอบคุณมากครับ
เร็วนี้
เรื่องต่อไปเร็วๆนี้
อาทิตย์หน้า
ตอนนี้กำลังถ่าย Ossan's Love อยู่ครับซึ่งเป็นซี ฮะถูกปะถูกปะ
ได้ได้เรื่อย
โอเค ซึ่งเป็นรีเมคมาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็อยากให้คนได้ลองดูแล้วก็ได้ลองแบบติดตามชมกันนะครับผมพวกเราทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงเองก็ตั้งใจทำงานเต็มที่มากครับผม
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าแบบ ได้รู้ว่าสองคนนี้เล่นแบบว่า comedy อะไรอย่างเงี้ยแบบดูดีแบบว่ารอดูมาก
โอ้ ใช่ก็อยากคือมิกจริงๆก็สุดตัวเหมือนกันเราเอิร์ธก็สุดตัวแบบโอ้โหนักแสดงอะไรอ่ะไปกองแล้วเลือดออกทุกคิว
เออ
จริงๆเพราะว่าหกล้มแบบหกล้มจริงหรือว่าอุ้ย spoil อ่ะ
นัก
เออ
แสดงอะไรนักแสดงเจ้าบทบาท
แล้วแสดงจะแบบอันนี้ไง ทุกคนต้องให้ตลก
ไม่เบาอ่ะเราอ่ะ
ครับ ก็ อะไรนะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับ โอ้ยยังไม่ถึงครึ่งเลยจริงๆก็ ทุกคนคือแบบว่า ตั้งใจกันมากอะพูดรวมแล้วอะคืออยากให้ทุกคนดูจริงๆไม่ใช่เป็น
แล้วทุกคนเราอยากรู้แล้ว
เออ ไม่ใช่เป็นเพราะว่ารีเมคแต่เป็นเพราะว่าเราอะตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนได้แบบว่าได้ลองชมกันครับผมก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้ทุกคนได้จะผ่อนคลายนะ
เออ
เรื่องนี้เราจะเปล่งประกายในด้านไหนครับ
comedy
comedy เลยเรา
จ๋าเลย
เจอหน้าปุ๊บ
แห้ง
เออ
คำแห้งเรียกว่าคำแห้งแล้ว
ทางเราล่ะ
ทางเราใช่ไหม
ทางเราซึ่งเราเป็นคนตลกอยู่แล้ว
ตลกเป็นคนตลกแต่เครียดเหมือนกัน
เออทำไม
งง
ทำไมคะ
เปล่าครับก็เป็นคนตลกนี่แหละตลกได้เครียดเป็นร้องไห้เป็นยิ้มก็ได้
เพราะว่า
เราเจ้าบทบาทแห่งปี ฮ่า
ครับ
สรุปใครเหนื่อย
พี่เหนื่อย อ่ะ เรื่องซีรีส์ก็เรื่องหนึ่ง
ครับผม
เรื่องเร็วๆนี้
แล้วเลยในอาทิตย์หน้า
เร็วๆนี้อาทิตย์หน้า
งานอะไร งานอะไรวันสำคัญของใครอีกหนึ่งคน
อ๋อ
โอ้ยอ่ะ
ฮ่า รับปริญญาของมิกซิล
อ่า
ได้ข่าวว่าเขาได้รับเกียรตินิยมอันดับสองด้วย
เออ
ข่าวใหญ่เลยนะอันเนี้ย
ใหญ่โตมโหฬารเลย
เออ
ก็ดีใจกับน้องด้วยครับเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่เขาแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยคือรู้จักกันมา10 กว่าปีแล้วก็เห็นทุกอย่างทั้งพัฒนาการทั้งการเรียนรู้แล้วก็ทั้งแบบสติปัญญา เฉียบคม
เก่งรอบด้าน
กับเขาจริงๆเก่งรอบด้านจริงๆแล้วก็เป็นนักแสดงก็ได้ด้วย
เออ
ใช่
เป็นนักแสดงก็เก่งด้วย
ใช่นะครับ
เล่นกับคนแบบเจ้าบทบาทด้วย
เก่งมาก ตลกก็ได้ด้วย
ตลกเนี่ยมันติดมาตอนเนี้ยติด
เออ
เก่งด้วย
กองใช่รู้สึกปะมัน
เออ
รู้สึกแล้ว
รู้สึกหรือว่าติดตลกมานานแล้ว
ไม่ทุกทีคิดว่าเป็นคนหล่ออย่างเดียวแต่วันนี้รู้แล้วว่า
ตลกด้วย
ด้วย
มาก
อ่ะมิกจะตอบก่อนมิก
ดีใจวะ <laughs> มีคนเห็น
เออเห็น
ไม่เพราะว่าจำได้ว่าตอนนิทานพันดาวอ่ะมิกก็คือบอกว่าแบบตอนเรียนการแสดงก็อยากทำเรียนก็จะต้องแบบ
ใช่ ก็ลองดูอยากให้น้องลองดูคือถ้าไม่ไหวก็บอกซึ่งเขาก็ บอกบ้างว่าเอ้ยไม่ไหวว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีการ drop ลง drop เรียนไปบ้างเหมือนเออเนี่ยแหละตอนช่วงนี้ก็รู้สึกว่า โหน้องเขาสู้มาตลอดเลยทั้งเรื่องเรียนเรื่องการทำงานสุดท้ายแล้วอะเกียรตินิยมอันดับสอง
อืม อืม
ภูมิใจจริงๆอืม
น้องเออน้องเก่งขนาดนี้รางวัลของน้อง
รางวัลต้องมาแล้วแหละ ยังไงซิ
เออ
อยู่แล้ว
อยู่ไหนเตรียมยังเตรียมยัง
อยู่แล้วเตรียมแล้ว
อะไร
เฮ้ย spoil ได้ไหม
เพราะ เขาได้ขอแล้ว
อ๋อ
เออ
อ๋อเอาแบบตรงๆเลย
เขาก็ขอแล้วก็อยากให้ไหมอยากให้อยู่แล้วเพราะอยากให้มานานแล้วด้วยเออ
สมมงแน่นอน
สมมงครับผม
อืม
แต่ก็ยังไม่เปิดเผย
ยังจะไม่เปิดเผยได้เห็นอยู่แล้วครับผม
ได้เห็นไปแล้ววันนั้นไปแน่นอน
ได้เห็นอยู่แล้ว ไปครับไปครับ
พิเศษยังไงวันนั้นต้องพิเศษยังไงเพราะว่าไม่ได้แบบธรรมดาเลยนะ
ต้องใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักด้วยเยอะๆ
เออ ต้องบทบาทต้องบทบาท
ต้องบทบาทแห่งปี โอ้โห
แต่ถ้าเราอยากจะรบกวนเอิร์ธนิดนึงว่าเดี๋ยวว่าไปไหนเราช่วยพกอันนี้ไปด้วยเพราะว่าสัมภาษณ์ครั้งต่อๆไปเราก็อยากได้ท่านี้
ผมจะ เอาไว้อย่างนี้เลย
เออ
<laughs> ไม่เอาก็เอาไว้ที่บ้านตั้งไว้ที่บ้านสวยๆครับผมขอบคุณมากครับก็ไปอยู่แล้วครับในวันรับปริญญาของมิกซิลก็ถ้าใครว่างก็ไปกันได้นะครับผมตามตารางที่แฟนคลับได้ลงไว้เลยนะครับ
ชื่นชมน้องนิดนึงออกสื่อ
โอ้ ไอเราก็ไม่ค่อยพูดดีด้วยสิ
แต่ว่าเราเป็น
ไม่พูดต่อหน้าไง
เป็น <laughs> เจ้าบาทแห่งปี
นัก
เพราะฉะนั้นเรา ได้เลยเอ
พูดได้โอเค
อ
ดีใจด้วยนะมองกล้องนี้
สี่กล้อง
โอเค
มองไล่ไปเรื่อยๆ
แจ้งตา
โอเค ดีใจด้วยนะครับ แล้วทุกคนให้เล่นอย่างเงี้ย
เพราะเราเป็นไงเพราะเราเป็น
ดาราเจ้าบทบาทแห่งปี
เราเป็นดาราเร็วดารา
โอเค ก็ดีใจด้วยนะครับที่มิกมาถึงวันนี้นะครับทั้งเรื่องเรียนเรื่อง การทำงานคือจริงๆแล้วเรา อยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีแล้วการทำงานด้วยแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขามีพัฒนาการที่ดีมากแล้วก็ฉลาดมากจริงๆ <laughs> ฉลาดมากจริง แปลกๆอ่ะ
น้องเป็นคนเก่งไงน้องเป็นคนเก่งเขาชื่นชม
นักข่าวกับพี่เอิร์ธเคยเขาไม่ได้อยู่กันแล้วตอนนี้
เรารู้แล้วว่าคุณกำลังเล่น comedy ลูก
โอเค
ปึ๊บ
<laughs> ก็ น้องเขามีสติปัญญาที่ เฉียบคมและแหลมคมมากๆ ก็เราก็คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอนะครับผมก็ไม่ว่าน้องจะเดินไปทางไหนก็ พี่คนนี้ก็คอยเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะยินดีอีกรอบเพราะเราเป็นนักแสดง
เจ้าบทแห่งปี
ขอสี่บทบาท ขอคนละบทบาทเลย เนี่ยมีบทอะไร
อะไรอะ